เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งตัว proxy บน OPNsense นะครับ ติดตั้งง่ายกว่าบน pfSense นะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปตรง System แล้วก็ Trust นะครับ Authorize ไปสร้าง Authorize ขึ้นมา ผมตั้งชื่อ proxy ซี เอ แล้วกันนะครับ ก็เลือก create internal ตรงนี้เลือกประเทศไทย อันนี้ก็กรอกรายละเอียดเข้าไป จะเป็นรายละเอียดจริงหรือว่าไม่จริงก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เป็น proxy แล้วกัน อ่าเมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ save นะครับ อ่าเราได้ ซี เอ มาแล้ว ชื่อว่า proxy ซี เอ เดี๋ยวไปที่ เอ่อ service นะครับ เราไปที่เว็บ proxy ไปที่ admin ตรงนี้ให้เราไปติ๊ก enable นะครับ แล้วก็ apply นะ อ่าแล้วนี่ไป forward proxy ตรงนี้ อ่าผมจะทำเป็น transparent นะครับ ติ๊กตรงนี้ อ่า ทำ เอส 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 แอล ด้วย ติ๊กตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะ save ให้ไปตรงนี้ด้วย คลิกเครื่องหมายรูปตัว i เนี่ยไปสร้างไปสร้าง rule มันจะสร้าง rule ให้อัตโนมัตินะครับ save ย้อนกลับไปที่เดิม Service Web Proxy เราไปที่ rule ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ย้อนกลับไปนะครับ ไปติ๊ก enable enable นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น proxy ซี เอ ที่เราเลือก จากนั้นก็ เสร็จละให้ apply รอสักครู่นะครับ รอให้มัน apply เสร็จนะ เมื่อ apply เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตัว trust ไปที่ system trust ที่ตัว ซี เอ เนี่ยครับ authorize ตรงนี้ ก็ไปไป export ซี เอ ตรงนี้ นะครับ เพื่อเมื่อเมื่อดาวน์โหลดแล้วต้องทำแบบนี้ทุกเครื่องนะ ทุกเครื่องที่ต้องการผ่านตัว proxy ตัวเนี้ย ก็ดับเบิลคลิกไปนะครับแล้วก็ install เลือก local next yes อันนี้ติดตั้งลงบนตัว Windows คลิกตรงนี้ แล้วก็ browse เข้าไปตรงตรง Trust Root Certification Authorize ตรงนี้คลิกโอเค ก็ next แล้วก็ finish อ่าเนี้ยมันก็จะ import successful คลิกโอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเป็นการติดตั้งเรียบร้อยละ เสร็จละนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไป test ดูนะครับ เดี๋ยวไป Service ไป Web Proxy เดี๋ยวไป Access Log Access Log ผมไปเคลียร์ log ก่อน ลองดูว่า มันจะวิ่งเข้าตัว proxy ไหมนะครับ ผมเข้า the config dot me นะครับ แล้วก็ proxmox dot in นะครับ อันนี้เป็น เอช ที ที พี เอส เลยนะ อ่า เดี๋ยวกันนะ รู้สึกว่าจะยังไม่เข้า อ่า มาละ มาละ เมื่อกี้ log ยังยังไม่มา อืม เราลอง refresh นะครับ config dot me กับ proxmox in นะครับ ยังไม่เข้านะครับรอแป๊บหนึ่ง อ่าผมก็คลิก ขอ restart service ก่อนนะครับ ถ้ามันยังเข้าไม่ได้แบบนี้ เดี๋ยวต้องไป ไปบังคับมันไม่ให้มันบายพาส บางครั้งมันบายพาสนะ อ่าแบบนี้น่าจะต้องไป ออกมาละ มาแล้วอ่านี่นะครับ เป็น Proxmox ที่เข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ เหลือ config ยังไม่เข้า อ่านี้ยังไม่เข้า แต่แต่ Proxmox มาละ proxmox dot in มาแล้วนะครับ แต่ผมขอ คลิกไปเรื่อยๆนะครับอ่า Facebook อ่า ขอดู Facebook อันนี้ Facebook Facebook มา มาอยู่แล้วนะ Facebook เนี่ย Facebook อืม นี่ Proxmox นะ เอ่อ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวดู The Config ก่อนมันยังไม่มา อืม อ่า มาแล้ว อ่า The Config รู้สึกว่าจะมาแล้ว อ่า เนี่ย มาแล้วนะครับ เนี่ย มันก็เก็บไว้แล้วนะครับ ก็คือ อันนี้จะวิ่งผ่านตัว proxy นะครับ แต่ว่าเราจะต้องชี้ ชี้ gateway เครื่องลูกเนี่ย ให้มันวิ่งผ่านตัว proxy ด้วยนะ ถ้ามันไม่วิ่งผ่านเนี่ย มัน มันก็จะไม่เก็บนะครับ ครับ แล้วสมมุติถ้ากลัวว่ามันจะกระโดดข้ามเนี่ย ให้ไป ให้ไปสร้างกฎให้มันบล็อกการบายพาสด้วย ก็บล็อก บล็อกพอร์ต แปดสิบ กับพอร์ต สี่สี่สาม เพื่อที่ให้มันวิ่งเข้าตัว proxy อย่างเดียวเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นขั้นตอนการทำ proxy บนตัว OPNsense นะ ทำง่ายกว่า อ่า pfSense นะครับ ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเลย สร้างแค่ Authorize มัน สร้างแค่ ซี เอ Certificate Authorize แล้วก็มากำหนด Enable ซึ่งตัว proxy บน OPNsense เนี่ย มัน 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 built in อยู่แล้ว มัน built in มาในตัวมันอยู่แล้วนะครับ เราแค่ enable นะ หลายๆฟังก์ชันเลย ไอ้ตัว OPNsense น่าจะ set up ง่ายกว่า pfSense นะครับ ลองไปใช้กันดูนะ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ